คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับผมเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนคือ 200,000 บาทนะตอนนี้ได้รับบำนาญ 4,350 บาทเองนะครับทำไมจึงได้เช่นนั้นนะครับตอบคำถามให้หน่อยนะไปดูคำถามจริงกันครับคำถามจริงยาวกว่านี้ถ้ารับไม่ตรงตามนี้นะครับสามารถร้องเรียนได้หรือเปล่านะครับผมเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนคือ 200,000 บาทนะครับส่งมาตั้งแต่มีประกันสังคมนะครับตอนนี้เกษียณไปแล้วตั้งแต่ปี 2564 ได้เดือนละ 4,350 บาทเองนะครับต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้าย 200,000 เนี่ยคงไม่มีนะครับไม่มีใครมีแน่นอนเพราะว่า ประกันสังคมใช้เงินสมทบสูงสุดคือ 15,000 บาทนะครับวิธีการคิดเงินเดือนเฉลี่ยสมมตินะ5ปีสุดท้ายเนี่ยคุณ 15,000 บาทเนี่ยเขาก็จะเอาเงิน 15,000 บาทมาคูณ60นะครับและหารด้วย1หารด้วย60นะครับเท่ากับ 15,000 บาทเห็นไหม คือเอาเงินเดือนเฉลี่ยนะครับมาบวกกันแต่ละเดือนมาบวกกันบวกกันบวกกันแล้วหารด้วย60นะครับก็จะเท่ากับ60เดือนสุดท้ายเพราะฉะนั้นสูงสุดของเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายคือ 15,000 บาทนะครับไม่มีทางที่จะเป็นแสนได้เพราะฉะนั้น 15,000 บาทนะครับตัวนี้ นะ แล้วส่งเริ่มจากประกันสังคมประกันสังคมเริ่มส่งประมาณปี42นะครับคุณได้รับปี64นะครับแสดงว่ามันจะมีส่วนเดือนเล็กๆน้อยๆที่เกินมานะครับ แต่โดยรวมแล้วน่าจะไม่ถึง12เดือนนะก็เลยไม่นับเป็นปีมันก็จะประมาณ63ลบ42นะครับเท่ากับ21ปีนะครับโดยประมาณน่าจะส่งประมาณ21ปี นะครับเราไปดูกันว่า21ปีเนี่ยนะครับ คุณได้เดือนละ 4,350 บาท ถูกต้องหรือเปล่านะครับถูกต้องหรือเปล่า ไปดูกันแจกสูตรบำนาญ ประกันสังคมนะครับจาก แจกสูตรเงินบำนาญชราภาพจากประกันสังคมเงินบำนาญชราภาพนะครับทวนอีกนิดนึงคือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิตนะครับผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายนะครับและจะบวกเพิ่มอีก 1.5% ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ12เดือนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรคำนวณจะแบ่งเป็น2แบบนะครับคือแบบแรกคือ 20% ของ เงินสมทบ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเลยนะครับก็คือ ถ้าสูงสุดก็คือได้ 3,000 บาทนะครับในกรณีส่วนเกินก็จะต้องมีบวกเพิ่มอีก 1.5 คูณจำนวนปีส่วนเกินนะครับของคุณได้บวกเพิ่มแน่นอนเราไปดูกันนะครับตารางเนี้ยนะครับ การคำนวณเงินเฉลี่ยสูงสุดเลย 15,000 บาท นะครับ21 ปีนะครับคุณส่งมา21 ปีตามที่ผมคำนวณนะ ได้ร้อยละ 29 นะครับ จะได้ทั้งหมด 4,350 บาทตรงเลยตรงกับที่คุณได้รับเลยแสดงว่า ประกันสังคมให้คุณถูกต้องแล้วนะครับให้คุณถูกต้องแล้วแต่ถ้ายังงงอีกไปดูตารางนี้นะครับตารางนี้จะบอกว่าส่งประกันสังคมมาจำนวนปีเท่าไหร่จะได้รับเงินบำนาญเท่าไหร่ของคุณอยู่ที่ 21 ปีได้ 4,350 บาทนะครับ วิธีการคิด 4,350 บาทแบบละเอียดนะครับ ฐานเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายสูงสุด 15,000 บาทส่งมา 21 ปี ก่อนอื่นเราคิด ตัวคำนวณ ปีส่วนเกินก่อนนะครับเอา 21 ลบ 15 เท่ากับ 6 ปี สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 6 นะครับเท่ากับ 9 ปี ไม่ใช่ 9 ปี 9% นะครับที่จะได้เพิ่ม 1.5 คูณ 6 ปีนะครับเท่ากับ 9 ปี 9% ที่จะได้เพิ่ม 20 บวก 9% เท่ากับ 29% 29% ของ 15,000 บาทนะครับเท่ากับ 4,350 บาทที่คุณจะได้รับตลอดชีวิตนะครับนี่คือวิธีการคำนวณที่ถูกต้องนะไม่งงนะย้อนกลับมานะครับที่ตารางนี้เรามาดูกันบ้างว่าถ้าคนอื่นๆนะครับส่งประกันสังคมมาจำนวนปีที่แตกต่างจากคนนี้จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมเท่าไหร่นะครับส่งมา 35 ปีนะครับได้รับบำนาญจากประกันสังคม 7,500 บาทส่งมา 34 ปีได้รับบำนาญจากประกันสังคม 7,275 บาท ส่งประกันสังคมมา 33 ปีได้รับบำนาญจากประกันสังคม 7,050 บาทส่งประกันสังคมมา 32 ปีได้รับบำนาญจากประกันสังคม 6,825 บาทส่งประกันสังคมมา 31 ปีได้รับประกันสังคม 6,600 บาท ส่งประกันสังคมมา 30 ปีได้รับบำนาญจากประกันสังคม 6,375 บาท ส่งประกันสังคมมา 29 ปีได้รับบำนาญจากประกันสังคม 6,150 บาทส่งประกันสังคมมา 28 ปีได้รับบำนาญจากประกันสังคม 5,925 บาท ส่งประกันสังคมมา 27 ปีได้รับบำนาญจากประกันสังคม 7,500 บาท ส่งประกันสังคมมา 26 ปีได้รับบำนาญจากประกันสังคม 5,475 บาท ส่งประกันสังคมมา 25 ปีได้รับบำนาญจากประกันสังคม 5,250 บาทส่งประกันสังคมมา 24 ปีได้รับบำนาญจากประกันสังคม 5,025 บาทส่งประกันสังคมมา 23 ปีได้รับบำนาญจากประกันสังคม 4,800 บาทส่งประกันสังคมมา 22 ปีได้รับบำนาญจากประกันสังคม 4,575 บาทส่งประกันสังคมมา 21 ปีได้รับบำนาญจากประกันสังคม 4,350 บาท ส่งประกันสังคมมา 20 ปีได้รับบำนาญจากประกันสังคม 4,125 บาทนะครับ ส่งประกันสังคมมา 19 ปีได้รับบำนาญจากประกันสังคม 3,900 บาทส่งประกันสังคมมา 18 ปีได้รับบำนาญจากประกันสังคม 675 บาท ส่งประกันสังคมมา 17 ปีได้รับบำนาญจากประกันสังคม 3,450 บาท ส่งประกันสังคมมา 16 ปีได้รับบำนาญจากประกันสังคม 3,225 บาท ส่งประกันสังคมมา 15 ปีได้รับบำนาญจากประกันสังคม 3,000 บาทนะครับ นี่คือตารางนะครับ หลายท่านอาจจะงงนะ งงเรื่อง ตัวเงินสมทบนะครับหรือเงินเดือนเฉลี่ยคือต้องเข้าใจก่อนว่าเงินเดือนเฉลี่ยที่ผมพูดในคลิปอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่ เงินเดือนเฉลี่ยหรือเงินสมทบ เขาเนี่ยจะไม่เกิน 15,000 บาทเพราะฉะนั้นพอไม่เกิน 15,000 บาทไอ้เงินที่ใช้เป็นฐานในการสมทบคือเงินเดือนเฉลี่ยนั่นเองนะครับ แต่พอเราเงินเดือนเกิน 15,000 บาทอะฐานสูงสุดของเงินสมทบประกันสังคมนะครับจำไว้เลยนะครับฐานสูงสุดของเงินสมทบประกันสังคมคือ 15,000 บาทเพราะฉะนั้นต่อให้คุณเงินเดือนเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้ฐานแค่ 15,000 บาทเนี่ยแหละ 5% ของ 15,000 บาทคือ 750 ที่เราส่งเงินสมทบ นะคุณผู้ดูแล้วก็เจ้าของคอมเมนต์นะครับลองเช็คดูนะครับว่าคุณน่ะจ่ายเงินประกันสังคมอ่ะเดือนละ750ทุกเดือน นะครับแน่นอนไม่มีจ่ายเกินกว่านี้นะถ้าจ่ายเกินกว่านี้ไปขอได้ไปขอคืน แต่ไม่มีจ่ายเกินกว่านี้แน่นอน750บาททุกเดือนนะครับเพราะฉะนั้น750บาทมันมาจากฐาน 5% ของ 15,000 เพราะฉะนั้นเวลาเราคิดเงินเดือน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับเราก็จึงต้องใช้ฐานตัวนี้แหละในการมาคำนวณนะครับ มันจะใช้ฐานเงินเดือนตัวเราเองไม่ได้นะ คุณพี่อาจจะงงนิดนึงปรับความเข้าใจจะเข้าใจทันทีว่าไอ้สิ่งที่ประกันสังคมเนี่ยเขา คำนวณมาถูกต้องแล้วนะครับใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยเดี๋ยวผมมาตอบคำถามให้กับทุกๆท่านเองหากคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ